มีสินเชื่อเปิดใหม่นะในช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับเป็นสินเชื่อที่กู้เงินด่วนได้สูงสุดถึง 100,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นสินเชื่อที่ เหมาะสำหรับคนที่ทำร้านโชห่วย ผมจะให้ชื่อมันว่าเป็นสินเชื่อร้านค้าโชห่วยแล้วกันง่ายดีนะกับทางบริการของศรีสวัสดิ์ คุณผู้ชมอาจจะติดภาพลักษณ์ว่าเฮ้ยอาจารย์ศรีสวัสดิ์เนี่ยต้องใช้อะไรครับอีกหรือเปล่าติดภาพลักษณ์ว่าต้องใช้รถต้องใช้ที่ดินต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะฮะแต่ก็ไม่ได้ง่าย นะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับผมเพราะว่าการที่อยู่ดีๆทางศรีสวัสดิ์เนี่ยกระโดดลงมาเล่นในตลาดตรงนี้แล้วเขาให้วงเงินสูงสุด 100,000 บาท มาพร้อมกับระยะเวลาในการผ่อนคือ12เดือนนะ <laughs> เรียกได้ว่าถ้าเกิดได้ 100,000 บาทจริงแล้วส่งภายใน12เดือนเนี่ยเหนื่อยเลยนะฮะ เพราะว่าเท่าที่ดูคร่าวๆเนี่ยคุณผู้ชมลองดูตารางในการผ่อนนิดนึงนะฮะ คือถ้าเกิดว่ากู้ได้ 10,000 บาทเนี่ยเราจะผ่อนอยู่ที่989 บาทโดยคำนวณคร่าวๆหยาบๆนะคือประมาณนี้นะฮะ 20,000 ก็อยู่ที่ 1,900 นะและ 100,000 อยู่ที่ 9,896 นะครับ เรียกได้ว่าเหมือนส่งรถยนต์คันหนึ่งกันเลยทีเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่ากิจการของคุณมันไปได้สวยมันก็น่าสนใจนะใครจะเอา 100,000เนี่ยก็พิจารณาให้ดีๆแล้วกันนะครับผมอ่ะผมเข้าเรื่องแบบเป็นจริงเป็นจังกันเลยดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะยื่นกู้นะครับคุณผู้ชมจะต้องมีบัตรประชาชนครับเตรียมเลยนะเตรียมเลยนะครับเพราะว่าอันนี้มันกู้ออนไลน์ไม่ได้คุณผู้ชมเตรียมเลยครับบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะ3ใบทะเบียนพาณิชย์และ4ก็คือเป็นสมุดบัญชีธนาคารนะครับที่ของคุณใช้อยู่นะชื่อต้องตรงกับผู้กู้นะครับจึงจะสามารถนำไปใช้เป็นเอกสารในการประกอบได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะกู้เนี่ยนะครับผมวิธีการและขั้นตอนเป็นอย่างไรบ้างนะครับพาไปดูทีละตัวแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นสินเชื่อของศรีสวัสดิ์นะเป็นสินเชื่อนาโนนะฮะเพื่อช่วยเหลือในส่วนของร้านค้าร้านโชห่วยนะครับ เตรียมเอกสารไปเป็นที่เรียบร้อยเดินทางไปที่สาขาเลยครับผมซึ่งคุณจะต้องไปที่สาขาใกล้บ้านของคุณนะ สะดวกที่สุดแล้วอย่าไปสาขาไกลนะไปค้นหาในเว็บไซต์ Google ก็ได้ว่าศรีสวัสดิ์ตรงไหนใกล้บ้านสุดนะครับและค้นหาแล้วไปติดต่อตรงนั้นเลยนะครับ กรณีที่คุณเป็นเจ้าของร้านเองนะคุณเป็นเจ้าของตึกเจ้าของห้องแถวนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้บัตรประชาชนนะสำเนาทะเบียนบ้านใบทะเบียนพาณิชย์ที่มีอายุ2ปีขึ้นไปนะสมุดบัญชีธนาคารซึ่งเป็นชื่อตรงของเราเท่านี้ก็โอเคแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ใช่สถานะเจ้าบ้านหรือว่าเป็นผู้ที่ มีชื่อแค่ในทะเบียนบ้านเฉยๆนะครับก็ต้องมีเอกสารเพิ่มเติมนะฮะก็สำเนาทะเบียนบ้าน ของชื่อของเราด้วยนะครับแล้วอาจจะต้องมีบัตรประชาชนของผู้ค้ำประกันด้วยนะจึงจะสามารถยื่นกู้ได้เพิ่มเติมจากเมื่อสักครู่นี้นะเพิ่มเติมจากเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมแต่กรณีนี้ก็ต้องเปิดร้านมานานนะครับ1 ปีแต่ไม่เกิน2 ปีนะครับผมสาขาจะเป็นผู้พิจารณาเท่านั้นนะฮะโอเคคือประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเตรียมตัวเตรียมเอกสารไปแล้วเนี่ยนะครับผมผู้ชมเดินทางไปที่สาขาเลยครับนะค้นหาใกล้บ้านแล้วก็ไปที่สาขานะหลังจากนั้นนะครับผมเจ้าหน้าที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะได้ทำการ เหมือนกับว่าทำการกรอกข้อมูลนะฮะ กรอกข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูลของเรานะเกี่ยวกับสินเชื่อนะคุณกรอกส่วนไปเบอร์โทรอะไรของคุณนะฮะวาดภาพแผนที่คร่าวๆให้เขาด้วยนะแล้วก็คุณผู้ชมก็ใส่ในส่วนของบัญชีรับเงินต่างๆใส่ให้ครบถ้วนกับกระบวนการนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่5เนี่ยคุณผู้ชมก็รอในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบร้านค้าในขั้นตอนการตรวจสอบร้านค้าเนี่ยส่วนใหญ่ใช้เวลาไม่นานนะ ถ้ามันไม่ได้มีคิวอะไรเยอะแยะมากมายเขาก็อาจจะออกมาพร้อมกับคุณผู้ชมเลยแล้วก็ไปตรวจสอบที่ร้านค้าเลยนะครับผมซึ่งถ้ากระบวนการนี้มีความน่าเชื่อถือดูแล้วมันเป็นไปได้ ดูแล้วมันมี ภาพลักษณ์ที่ดีนะ คุณผู้ชมก็อาจจะได้รับเงินเลยนะภายใน 1-3 วันนะไม่ใช่ว่ามาถึงปั๊บถ่ายรูปเสร็จปั๊บรับเงินไม่ใช่งั้นนะเขาต้องพิจารณาอีก 1-3 วันถึงจะได้รับนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็เอามาฝากแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับผมทีเนี้ย ถามว่าถ้าเกิดคุณต้องการแล้วอาชีพอื่นได้หรือไม่ผมก็บอกกันตามตรงว่ามันอาจจะไม่เอื้ออำนวยในส่วนของอาชีพอื่นนะครับเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าในส่วนของเอกสารที่สำคัญที่สุดเนี่ยเขาเน้นย้ำในส่วนของทะเบียนพาณิชย์นะครับและต้องเป็นทะเบียนพาณิชย์ที่จดมาระหว่าง 1-2 ปีนะไม่เกิน2 ปีนะครับผมจึงจะเข้าร่วมในโครงการตรงนี้ได้ผมบอกแล้วว่าเป็นโครงการที่เหมาะสำหรับโชห่วยมากๆนะครับแถมที่สำคัญก็คือไม่ตรวจสอบเครดิตบูโรแบล็คลิสต์นะครับแต่เขาจะดูในส่วนอื่นๆแทนนะทั้งนี้ทั้งนั้นการพิจารณาทุกอย่างเป็นไปตามที่บริษัทเขากำหนดหรือว่าบริษัทเขาต้องการนะ ก็ประมาณนี้ถือว่ามาเล่าให้ฟังนะครับผมคุณผู้ชมท่านใดชื่นชอบข้อมูลนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาด ช่วยคอมเมนต์ให้ผมทีว่าคุณอยากได้สินเชื่อของอาชีพไหนถ้าคุณดูจบคุณคอมเมนต์ให้ผมทีว่าคุณอยากได้สินเชื่อของอาชีพไหนเดี๋ยวผมจะทำให้ตามคิวนะครับตอนนี้ไล่มาเกือบครบทุกคิวแล้วนะถ้าครบทุกคิวปั๊บผมจะได้ขึ้นคิวของคุณผู้ชมได้เลยนะครับผมคุณจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลารวบรวมข้อมูลนะลำพังทำงานทำมาหากินอย่างเดียวก็เหนื่อยแย่แล้วมารวบรวมข้อมูลอีกบ้าไปทีเดียวนะ บ้าไปแล้วนะอ่ะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีในการกู้เงินแล้วกันนะครับและขอให้เงินทองไหลมาเทมาในวันที่16นี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับการเสี่ยงดวงแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ